แต่ว่าตากใบคดีมันกำลังจะหมดอายุความ
ยี่สิบห้า ตุลาคมและวันที่ สิบเจ็ด ตุลาศาลนัด
อืม เมื่อวานนี้ในสภาก็เลยฟัดกันนัวเลย
หนักเลยหนักเลยพี่
ระหว่าง สหายอ้วน
สหายใหญ่
เออ
เพราะว่าเมื่อวานนี้เป็นการตั้งกระทู้ถามสดค่ะ
ครับ
สสประชาชนก็คือรังสิมันต์โรมถามหาคนหาย
ครับ
ทำไมเด็ดพี่ไม่หาคนนี้บ้าง
เออ
เด็ดพี่ไม่เคยถามหาพลเอกพิสารวัฒนวงศ์คีรีสสบัญชีรายชื่ออดีตแม่ทัพภาคที่สี่จำเลยลำดับหนึ่งของคดีตากใบ
อืม
ต้องบอกก่อนนะคะคดีนี้มี มีการยกฟ้องไปส่วนหนึ่ง
ครับ
แต่ในส่วนที่คดีกำลังจะไปถึงศาลเนี่ยเป็นชาวบ้าน
อืม
รวมตัวกันแล้วก็มาฟ้องเข้าใจค่ะได้รับเงินชดเชยสมัยรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ไปแล้วรายละเจ็ดล้าน
ครับ
แต่ทีนี้กลุ่มผู้สูญเสียคุณก็ต้องเข้าใจเขาเยียวยาส่วนเยียวยา
คนตายไปเยอะเลยนะเธอ
แปด
ตายทรมานด้วยอ่ะทับ
เจ็ดสิบแปดสิบคนเนี่ยพี่
ซ้อนๆกันน่ะ
ประเด็นก็คือว่า เออพี่เป๊ปซี่เล่าให้ฟังว่าโอเคเขาก็มีการเยียวยาเขาก็อะไรกันไป
ใช่ใช่ก็คือทุกทุกรัฐบาลก่อนหน้านี้ไม่ใช่เฉพาะคุณยิ่งลักษณ์หรอกพยายามเพราะว่ารู้ว่ามันเป็นบาดแผลในหัวใจของคนที่นั่น
ใช่ ใช่ใช่ พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ตอนที่ท่านเป็นนายกรัฐมนตรี
ไปขอโทษด้วยตัวเองเลย
ท่านไปถึงที่แล้วขอโทษเลยค่ะ
อืม
ส่วนรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เยียวยา
เป็นเงิน
รายครอบครัวละเจ็ดล้านบาท
ครับ
แต่ทีนี้คุณก็ต้องเห็นใจกลุ่มของผู้สูญเสีย
สูญเสีย
เขาก็รู้สึกว่าเรื่องนี้ควรจะให้ศาลตัดสินไหมล่ะควรจะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมไหมล่ะเรื่องนี้เกิดเมื่อ
ครับ ควร
ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
ครับ
คดีหนึ่งจะมีอายุความได้ ยี่สิบ ปี
อืม
คุณผู้ชมคะอีกไม่กี่วันจะครบ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้จำเลยแล้วแต่ยังนำตัวไปส่งฟ้องสู่ศาลไม่ได้ขออนุญาตเปรียบเทียบนะคะมันก็จะเหมือนกรณีล้มอาเซียนนะพี่ปู ไปทุกคน
ล้มประชุมอาเซียนที่พัทยา
เว้นคนเดียวที่จับตัวส่งศาลและฟ้องไม่ทันก็คือ
แรมโบ้
พี่แรมโบ้เราก็รักกันนะนะพี่แต่คดีก็ส่วนคดีนะนะพี่นะตอนนี้รักทุกคน
อืม ค่ะ
ประ
นางงามมิตรภาพค่ะ
ไม่ไม่คือจริงๆพี่ปรากฏว่าเอาตัวส่งฟ้องไม่ทันไปถามอัยการอัยการบอกหน้าที่ตำรวจสิจะให้อัยการไปตามจับเหรอ
อืม
ตำรวจบอกก็หาไม่เจอท้ายที่สุดเป็นคนเดียวที่ส่งฟ้องไม่ทัน
อีกไม่กี่วันมาทำงานในทำเนียบเลยจ้าหาไม่เจอ
ถูกต้อง ถูกต้องนี่แหละค่ะมันเป็นความรู้สึกเดียวกันน่ะแต่อันเนี้ยมีคนตายจริง
เออ คืออย่างเงี้ย
อืม
พี่นะ รู้สึกตำหนิพรรคเพื่อไทยมากเรื่องนี้
อืมอืม
คนคนหนึ่งคุณหาไม่เจอ คุณไม่ได้แสดงความกระตือรือร้นที่จะหาเลยด้วยซ้ำผมคิดว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ครอบครัวผู้สูญเสียเสียใจที่สุด
ค่ะ ค่ะ
คุณเป็นพรรคการเมืองใหญ่สุดตอนนี้ในรัฐบาล
อืม อืม
แล้วนี่คือความตายของคนในครอบครัวเขา
ใช่
แค่จะหาตัวสอสอคนหนึ่งของคุณคุณหาไม่เจอเป็นไปไม่ได้หรอกในวันที่คุณเป็นรัฐบาล แล้วก็คุณไม่ได้แสดงความกระตือรือร้นที่จะหาเลยด้วยซ้ำไอ้ตรงนี้ร้ายแรงที่สุด
อืม
ชีวิตคนน่ะ อย่าล้อเล่น ยี่สิบปีที่เขาอยู่กับความสูญเสีย ยี่สิบปีที่เขารอความยุติธรรม เงินมันซื้อไม่ได้นะ คำขอโทษนะเยียวยาได้
อืม
เงินนะเยียวยาได้ แต่ถึงที่สุดแล้วอ่ะเขาต้องการความยุติธรรม
ความยุติธรรมจะเยียวยาทุกอย่างนะพิมเชื่อแบบนั้นนะอืม
ให้เขาเถอะ ตามหาให้เขาเถอะ
อืมอืม
คุณเป็นต้นสังกัดเขาในวันนี้
ค่ะ
ออก action หน่อยก็ยังดีทั้งพรรคแม่งไม่รู้เลยเหรอว่าพลเอกพิสารอยู่ที่ไหนอ่ะเป็นไปได้เหรอ
ค่ะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยศาลออกหมายจับคดีนี้เนี่ยมีผู้ต้องหาทั้งหมดเจ็ดคน
ครับ
ออกหมายจับไปหกเพราะว่าหายกันไปหมดเลยแก๊งนี้พี่ปูเจ็ดสิบแปดสิบกว่าแล้วเราเข้าใจได้แต่หายไปหมดเลยตัวพลเอกพิสารเนี่ยด้วยความที่ยังเป็นสสและยังอยู่ในสมัยประชุม
อืม ครับ อ่า
ศาลทำหนังสือส่งมาถึงสภานะคะ
ครับ
ให้ทำเรื่องส่งตัวพลเอกพิสารเนี่ยไป แต่ปรากฏว่าสภาไม่หือไม่อือไม่อะไรสักอย่างเลย
อืม
นักข่าวเจอคุณภูมิธรรมวันนั้นถึงคุณภูมิธรรมจะบอกว่าไม่ได้ปรี๊ดแต่ว่าก็มีอารมณ์มากกว่าเมื่อก่อนบอกตอนนี้มันเรื่องอะไรช่วยน้ำท่วมไหมหาไม่เจอถ้าเจอก็เอาไปส่งแล้ว
ลองพ่อมึงตายในเหตุการณ์นั้นสิอ้วน
ใจเย็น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 
ไอ้ห่า
พอท้ายที่สุดนะคะฮะ เออใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะเพิ่งเคลียร์ได้นะใจเย็น
มันไม่ยุติธรรมไง
ประเด็นก็คือจนกระทั่งศาลออกหมายจับพลเอกพิสารนะคะ ลงลงคำสั่งเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมาคุณผู้ชมข่าวเพิ่งปรากฏเมื่อวานนี้คือวันที่สามตุลาคมนะคะ
คืออย่างนี้นะ
อืม
คดีอ่ะสามศาล
จ้ะ
แต่คนเหล่านั้นน่ะตายในวันนั้นเลยอ่ะ คุณไปสู้สิ
อืม
สู้ได้ตั้งสามศาลแน่
ค่ะ
คุณเป็นพรรคการเมืองอ่ะคุณแสดงความรับผิดชอบนี้กับประชาชนสิ
อืม
คุณเป็นรัฐบาลน่ะ
ค่ะ
แล้วคุณอ้วนคุณเป็นรัฐมนตรีกลาโหมในวันนี้ นั่นคือข้าราชการทหารเกษียณน่ะ
อืม
หาให้ชาวบ้านเขาสิ พยายามให้ถึงที่สุดและถ้ายังไม่เจอตัวคนเขาก็จะเห็นว่าคุณหาให้แล้ว แต่นี่คุณไม่มีใจแม้แต่จะหาตัวให้อ่ะ
อืม ค่ะ
มันใจดำไปไหมอ่ะ
อืม
ไม่ต้องเอาเรื่องน้ำท่วมมากลบเกลื่อนหรอกเพราะพวกมึงก็จะแก้รัฐธรรมนูญกันไม่เห็นบอกเลยว่าน้ำท่วมไหมอ่ะ
อืม
ต้องช่วยชาวบ้านก่อนไหมอ่ะ
ค่ะ
เรื่องไหนที่ตัวเองจะเอาประโยชน์ก็ทำเป็นลืมเรื่องอื่นซึ่งสำคัญกว่า เรื่องนี้มันอาจจะไม่สำคัญกับคุณแต่มันสำคัญกับคนที่เขารอมายี่สิบปีไงคุณเข้าใจความรู้สึกเขาไหมคดีกำลังจะหมดอายุความเดือนนี้
อืมอืม
มันไม่ใช่รอได้อีกปีหนึ่งโอเคช่วยน้ำท่วมไปก่อนฉันรอได้เขารอมายี่สิบปีพี่เข้าใจไหมพี่อ้วน
อืม ค่ะ อืม
วันนี้พี่อ้วนนะคือนายกตัวจริงอยู่ อุ๊งอิ๊งเป็นแค่อินฟลูเอนเซอร์พี่อ้วนคือตัวแทนทั้งกระบังลมทั้งหน้าเหลี่ยมเลยพี่ทำได้ถ้าพี่จะทำทำไมพี่ไม่แสดงความมีใจที่จะทำวะ
ค่ะ
เออมันน่าผิดหวังไงเมื่อวานพี่ก็เลยโดนรังสิมันต์โรมฟัดเอาเลยไง รังสิมันต์โรมบอกว่าคดีตากใบใกล้จะหมดอายุอีกยี่สิบสองวันแล้วนะครับจะส่งผลต่อการดำเนินคดีใดๆกับผู้ที่เกี่ยวข้องคือไม่สามารถดำเนินการได้อีกแล้วนะครับตราบใดที่คดีนี้ยังไม่ได้รับการคลี่คลายทุกรัฐบาลล้วนต้องรับผิดชอบในการสะสางก็เหมือนที่น้องพิมพ์บอกเมื่อกี้ไงทุกรัฐบาลจริงๆ
อืม
พลเอกประยุทธ์พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์บินลงใต้ไปเลยไปขอโทษด้วยตัวเองเลย
แล้วขอโทษแล้วกราบเลยอ่ะพี
ครั่บรัฐบาลยิ่งลักษณ์บอกอ้าวเรื่องนี้บาดแผลในใจอยู่เยียวยาได้ไหมอะคะ
อืม อืม อืม
เยียวยาเป็นเงินก่อนก็แล้วกันนะคะ พอมาถึงรัฐบาลนี้ ทำไมจะต้องให้เป็นภาระต่อไปในใจประชาชนอีกอะ รังสิมันต์โรมบอกว่าทุกรัฐบาลล้วนต้องรับผิดชอบในการสะสางจนกว่าสันติภาพชายแดนใต้จะเกิดขึ้นเหตุการณ์ตากใบเกิดเมื่อ ยี่สิบห้า ตุลาคมปี สี่เจ็ด ในเวลานั้นผู้นำรัฐบาลคือนายทักษิณชินวัตร เป็นประวัติศาสตร์บาดแผลของคนในพื้นที่อยู่คู่กับรัฐบาลเพื่อไทยและอดีตนายกมาโดยตลอด รัฐบาลขณะนั้นตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงขึ้นหนึ่งชุด ผลการสอบสวนชี้ชัดว่าเกิดจากความบกพร่องของเจ้าหน้าที่รัฐที่ควบคุมเหตุการณ์อันนำมาสู่โศกนาฏกรรม
อืม
สุดท้ายผู้มีอำนาจทางการเมืองลืมเลือนเหตุการณ์ตากใบจนเกือบหมดอายุความ แต่ผู้เสียหายในคดีนี้ลุกขึ้นมาฟ้องเอาผิดเพื่อจะทำความจริงให้ปรากฏด้วยตนเองย้ำว่าคดีนี้ประชาชนร้องเองไม่ใช่ผลงานรัฐบาลเหมือนที่รัฐมนตรีบางคนพูดไว้ว่ามีความคืบหน้ามากที่สุดในรัฐบาลนี้ เหตุการณ์นี้ได้ทำลายความไว้วางใจของประชาชนต่อรัฐบาลอย่างสิ้นเชิงจนถึงวันนี้ก็ยังไม่ได้รับการฟื้นฟูตนเป็นห่วงจริงๆ ยี่สิบห้า ตุลาคม สี่เจ็ด ภายใต้รัฐบาลของพรรคเพื่อไทยเป็นการฝังกลบความรู้สึกของประชาชนที่มีต่อรัฐจนยากที่จะฟื้นคืนจะทำให้สันติภาพเป็นเพียงภาพฝันที่ไม่เป็นความจริง ทั้งนี้มีอดีตนายกสองคนที่ออกมาขอโทษในเรื่องนี้คือพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์อีกคนหนึ่งคือนายทักษิณขอโทษเมื่อ ยี่สิบห้า ตุลาคมปี หกห้า ซึ่งครบรอบ สิบแปด ปีเหตุการณ์ตากใบไม่น่าเชื่อต้องรอถึง สิบแปด ปีจึงมีท่าทีเสียใจจากอดีตนายกคนนั้นดังนั้นจึงอยากถามว่าจะทำอย่างไรเพื่อฟื้นความไว้วางใจของประชาชนในพื้นที่และจะสร้างความรู้สึกของประชาชนให้กลับมาดีสมกับที่อดีตนายกเคยขอโทษ จำได้เลยทักษิณบอกว่าได้ตัวเองได้ใช้กำปั้นเหล็ก
อื ม
Iron Fist
อืม
ขอโทษมาจากต่างประเทศ
อืม
แต่ว่ามันขอโทษเพื่อตอนนั้นมันกำลังเข้าสู่สถานการณ์การเมือง
ค่ะ
ที่ต้องการจะได้คะแนนนิยมนะครับรังสิมันต์โรมบอกเหลือ ยี่สิบสอง วันนะครับ
ค่ะ
กระบวนการที่ทางตำรวจจะต้องไปแจ้งข้อกล่าวหาใหม่กับเวลาแค่นี้แล้วตำรวจอยู่กับใครท่านภูมิธรรมเป็นคนดูตำรวจใช่ไหมครับ
อืม
ท่านจะบอกว่าให้มองอย่าสร้างอย่างสร้างสรรค์มองแบบไม่รู้สึกอะไรอย่างนั้นเหรอครับประธานโทษท่านยังมีหัวใจหรือเปล่าครับนึกไม่ออกว่าสหายใหญ่ซึ่งเคยผ่านเหตุการณ์ลักษณะนี้มาแล้วถามว่าจะทำให้เหตุการณ์ตากใบเกิดขึ้นแบบหกตุลาเหรอท่านส่องกระจกแล้วยังจำตัวเองได้หรือเปล่าสั้นๆง่ายๆนิดเดียวว่าวันนี้มีการเป่าคดีมีความพยายามช่วยกันหนึ่งในการช่วยกันคือตำรวจถามว่าท่านในฐานะที่ดูแลตำรวจจะทำอย่างไร นะครับ ภูมิธรรมก็บอกว่าทุกคนก็เสียใจกับเหตุการณ์ตากใบและสิ่งที่เกิดขึ้นเรื่องตากใบเกิดเมื่อปี สี่เจ็ด มีความจริงหลายมิติรายงานสรุปว่าเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจเป็นหลักเป็นเรื่องกระบวนการลำเลียงคนขณะเกิดเหตุมีสื่อรายงานว่ามีนายทหารเตือนว่าการนำคนขึ้นไปซ้อนทับกันเป็นจำนวนมากทำไม่ได้นะต้องเอาลงมาดังนั้นการสรุปว่ามีเจตนาหวังจะเอาคนไปทับกันตายถือว่าไม่ใช่ เอางี้ก็แล้วกันคุณภูมิธรรมผมไม่อ่านแล้วนะ คุณภูมิธรรมไม่ใช่ศาล
อืม อืม
คุณภูมิธรรมกรุณาอำนวยความสะดวกในการนำตัวผู้ต้องหาเข้าสู่กระบวนการได้ไหมครับ แล้วเดี๋ยวเรื่องที่คุณภูมิธรรมพยายามพูดว่ามันมีความจริงหลายมิติมีการตรวจสอบจากกรรมการหลายชุดเนี่ยเอาไปใช้เป็นข้อมูลสู้กันในศาลไม่ใช่เอามาต่อปากต่อคำกันในสภา คุณภูมิธรรมเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเป็นรองนายกกำกับดูแลตำรวจแค่นี้ก็เกินพอแล้วครับที่จะเรียกร้องความรับผิดชอบจากคุณภูมิธรรม
อืม
มีหัวใจเถอะครับ ตามหาให้ได้
อืม
หาไม่ได้ก็ไม่ใช่ความผิดเพียงท่านแสดงความ ตามหาแสดงการตามหาให้ถึงที่สุดเท่านั้นแหละ
อืมอืมอืม
มันมากพอ
เมื่อวานคุยกับพี่เป๊ปซี่ค่ะว่าสมมุตินะคะพี่ปู
อืม ครับ
เอ่อเราตามตัวพลเอกพิสารไม่ได้เอาเอาเฉพาะตัวพลเอกพิสารนะคะเพราะว่าหมวกอีกใบท่านเป็นสสของพรรคเพื่อไทย
ครับ อ่า
สมมุติว่าตามไม่เจอจนกระทั่งคดีมันหมดอายุความ ยี่สิบห้า ตุลาคมเนี่ยระวังจะมีคนไปร้องเรื่องจริยธรรมหรือไม่ด้วยนะพี่ปูอันนี้พูดกันตามตรงนะแล้วเวลาท่านนักร้องไปร้องเนี่ยเขาไม่ได้ร้องแค่เฉพาะตัวพลเอกพิสารอย่างเดียวแน่นอน
อืม ครับ
เขาต้องถามความรับผิดชอบจะหัวหน้าพรรคใครอ่ะนายกก็จะโดนร้องอีก
อืม
คุ้มไหมอ่ะ
ละเว้นปฏิบัติหน้าที่ก็อาจจะเข้าข่ายนะเพราะไม่มี action ในการสั่งการให้ติดตามหาเลยปฏิเสธด้วยซ้ำ
อืม อืมอืม อืม อืมอืม จะบอกว่าเป็นเรื่องส่วนตัวแต่ไม่ได้หมวกอีกใบหนึ่งเขาเป็นสมาชิกพรรคท่านนะคะเป็นสสด้วยนะคะ
ใช่ อืม
อืมอืม